สวัสดีครับ ที่นี่ ตอนนี้ขับรถมาถึงที่บ่อทองหลางนะครับอำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะก็พอขับรถมาก็ ที่ข้างทางนะครับ ก็ได้มองไปเห็น ปลาชนิดหนึ่งนะที่เขาตากกันไว้นะครับ ก็คือปลาจิ้งจังนะครับเขาเรียกว่าปลาจิ้งจังนะครับ เป็นปลาขนาดเล็ก เป็นปลาทะเลขนาดเล็ก ซึ่งเขาเอาไปทำปลากรอบ เคี้ยวขบเคี้ยวนะครับ เป็นปลา ขบเคี้ยวเล่นนะครับ เป็นอาหารว่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมีเรือประมงขนาดเล็กนะครับก็เรียกว่าเรืออวนลาก ปลาจิ้งจังนะฮะเป็นเรืออวนลากนะครับเขาก็จะ มาจอดที่บริเวณนี้ครับท่าเทียบเรือตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกับ หาด อยู่ใกล้ๆกับหาด บ้านกรูดตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อทองหลางนะฮะซึ่งจะมีหมู่บ้านชาวประมงอยู่จำนวนมากนะครับ ก็จะทำประมง ปลานะครับต่างๆครับ ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ ปลาสายไหม ปลาจิ้งจังนะครับ แต่ที่จะพาไปชมนี่คือเป็นปลาจิ้งจังครับ เดี๋ยวเราลองไปชมพร้อมกันนะครับ นี่ครับที่เห็นครับ ด้านนู้นจะเป็นทะเลนะครับ ทะเล อ่าวไทยนะฮะ แล้วก็จะเป็นอ่าวบ้านกรูด ตรงนี้จะเป็นบ่อทองหลางนะที่เขาเรียกกันนะครับ ก็จะเป็นปลาลักษณะนี้ครับ เขาเรียกปลาจิ้งจังนะฮะนี่ครับ เป็นปลาแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกับถ้าเป็นทางปลาน้ำจืดเรียกปลาซิวนะฮะ แต่ว่าทางทะเลก็เรียกปลาจิ้งจังนะฮะ มันจะติดอวนมานะฮะ ตรงนี้จะเยอะมากนะครับ ทีนี้เขาจะไปต้มก่อนนะครับ ไปต้มเสร็จแล้วก็มาตากแดดนะครับ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ทำเค็มด้วยฮะต้มจืดเฉยๆใช่ไหม อ๋อเป็นต้มจืดเฉยๆก็ไม่ได้ไม่ได้ดองเค็มอะไรนะครับต้มแล้วก็มาตากเลยครับ เขาเรียกปลาจิ้งจังฮะ
ครับ
ปลาจิ้งจังนะครับที่นี่เอ่อเป็นชุมชนชาวประมงครับ ที่บ่อทองหลางนะฮะนี่ครับตรงนู้นจะเป็นที่ต้มนะครับ เป็นโรงต้มเสร็จแล้วก็มาตากแดดครับ ตัวนี้ก็จะไปทำเป็นปลากรอบนะฮะปลากรอบปลาหวานนะครับตัวนี้มีเยอะมากนะครับโอ้ดูแล้ว ด้านนู้นก็เต็มเลยครับด้านนู้นนะฮะ เยอะมากนะครับ เป็นพันๆกิโลนะฮะจะเป็นคล้ายๆเป็นโรงงานนะฮะเขาจะไปส่งโรงงานอีกทีนึงนะครับนี่ครับ ครับ ปลาจิ้งจังนะครับ นี่ตากไว้กี่วันครับ
นี่เมื่อวาน
อ๋อตากไว้ประมาณสองวันใช่ไหม
ถ้ามีแดดก็วันเดียวแห้ง
อ๋อถ้ามีแดดก็วันเดียวแห้งนะครับปกติก็ตากแค่วันสองวันถ้ามีแดดนะครับ
วันเดียว เย็นแล้วเก็บ
อ๋อตากวันต่อวันครับตากเช้าเย็นเย็นเก็บนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าฝนจะตกมันจะมีมีเมฆนะครับครึ้มนิดหน่อยครับช่วงเช้าฝนจะตก
ตากเช้าเย็น นี่เดี๋ยวเก็บได้แล้วแบบนี้
อ๋อเห็นแจ้งว่าอาจจะเก็บได้ครับพอดูเขี่ยๆดูพอมันแห้งก็จะ เก็บอันนี้ต้องไปทอดอีกทีใช่ไหมฮะ
เขา ไอ้นี่เขาเอาไปทำอะไรผมไม่รู้นะ
อ๋อเขาจะมีคนมารับอีกทีนึงนะครับก็คือว่าให้ตากแบบนี้ต้มเสร็จแล้วก็ตากนะครับก็จะไปทำเป็นเนี่ยพวกปลาเค็มพวกอ่าปลา
เขาส่งส่งเมืองจีนนะครับ
ปลาทอดกินเล่น อ๋อไปส่ง
ส่งจีนส่งมาเลส่ง
โอ้นี่เป็นปลาที่ส่งนอกด้วยนะครับคือจะรวบรวมนะครับที่นี่จะเป็นเวิ้ง ทำปลาจิ้งจังทั้งหมดเลยครับเมื่อสักครู่ที่ขับรถผ่านมาก็เต็มไปหมดเลยครับ ก็คือจะส่งโรงงานอีกทีนึงฮะเป็นปลาจิ้งจังคือเป็นอุตสาหกรรม ส่งออกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับตรงนี้ ครับ ทางด้านนู้นก็เยอะครับ ก็ในแบบนี้ครับส่วนมากจะเป็นเรือทำปลาจิ้งจังกันนะครับวันนี้ผมไม่เห็นก็รู้สึกแปลกตา แปลกใจนะครับก็เลยเออลงมาถ่ายทำให้ท่านได้ชมนะครับ ครับผมก็ไปเวียนมาชมได้นะครับตรงนี้มันอยู่ข้างทางพอดีครับเป็นถนนสายหลักบ้านกรูดไปที่ บ่อทองหลางออกบางสะพานได้นะครับตรงนี้ครับท่านที่ผ่านไปผ่านมา ต้องการชมนะฮะมาแวะชมได้เลยนะครับที่นี่เขาไม่ห่วงนะฮะให้ชมได้ครับไม่ได้ห่วงห้ามอะไรครับ มันอยู่ข้างทางพอดีเลยครับ นะครับจะเป็น
เทต้มใหม่ๆให้ดูนะ ต้มเมื่อเช้านะ
อ๋อ ด้านนู้นนะฮะ
เนี่ยตรงที่เขาเก็บผักปลาอยู่
อ๋อมันยังมีแบบต้มใหม่ๆแล้วก็ตากเลยก็มีนะครับแล้วก็พวกที่ต้มแล้วแล้วก็ตากไว้วันหนึ่งก็มีด้านนี้นะครับถ้าต้มใหม่ๆก็จะเป็นสีขาวๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ